ตีกับหญ้าแล้วสม่ำเสมอไหมแม่นลูกไหม ครับเดี๋ยววันนี้อยู่ ตรงนั้นกันเลยชัดๆ ขออนุญาตวอร์มสักนิดครับอาบแดดสัก20 นาที ใครเข้ามาแล้วถามอะไรคอมเมนต์ทิ้งได้เลยนะครับ มีเวลาไม่เยอะ เสียงชัดครับโอเคเดี๋ยวนี้ไหวไปนะไหวจะเล่าเรื่อง ด้านหน้ามุมด้านหน้าให้ฟังซึ่งเป็น point สำคัญของการแม่นลูกไม่แม่นลูกเลยครั้งที่แล้วไลฟ์ที่แล้วพูดถึงเรื่องของแนวสะโพกไปเดี๋ยวไลฟ์นี้จะพูดถึง แกน กึ่งกลางลำตัวด้านหน้านะครับลักษณะของคำว่าหมุนหลายครั้งที่มีการหมุนหรือเอี้ยว แบบนี้เราจะทำให้เราแม่นลูกกอล์ฟยากนะครับข้อผิดพลาดแรกที่เราพบบ่อยๆเลยลักษณะที่เราเห็นว่าเฮ้ยแนวไหล่ฉันก็หมุนนี่ทำไมฉันหมุนแล้วมันไม่แม่นลูกนะครับมันเป็นการหมุนหรือถ้าเกิดขยายความมันดูเป็นคำว่าเอี้ยวแบบเนี้ยเยอะเกินไป นะครับ หมุนขึ้นพอหมุนอย่างนี้กึ่งกลางเบี้ยวจากลูกกอล์ฟเบี้ยวจากจุดศูนย์กลางของเราพอเราจะเหวี่ยงกลับปุ๊บคราวนี้ก็วัดดวงนะครับว่าแม่นไม่แม่นนะครับหรือแบบที่2ที่เราเจอกัน อันนี้จะเห็นมากในผู้หญิงนะคือจะหมุนขึ้นปุ๊บแล้วมันมีการ reverse หรือมีการน้ำหนักย้อนกลับแกนก็ล้มกลับมาทางนี้อีกอันนี้ก็ออกแรงยากสวิงยากเหมือนกันนะครับเดี๋ยวมันจะมีท่าที่ว่าจะคอยให้ดูว่า จริงๆแล้วร่างกายมันขยับแค่ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเหมือนเราพยายามเมื่อก่อนไปใช้ท่าเป็นท่ายิงธนูแบบนี้ครับ เหมือนเราง้างธนูขึ้นแบบนี้ลักษณะนี้เนี่ยมันเราง้างธนูขึ้นเราจะเห็นว่าร่างกายซีกขวาเมื่อขาที่เรา backswing ขึ้นมันมีการเปิดขึ้นแบบนี้ครับ นะครับแบบนี้ จะเห็นว่าการโยก การย้อนแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลย เปิดขึ้น เปิดกลับ นะครับแกนจะนิ่งและคงที่แบบนี้นะครับเปิดขึ้น แล้วเปิดกลับถ้าบางทีเราไปอิงคำว่าหมุน จริงๆภาษามันก็ไม่ได้ผิดหรอกนะแต่บางทีพอไปแสดงเป็นหมุนแบบนี้ มากเกินไปมันทำให้ตัวโยกนะครับ อิงการเปิดขึ้นเปิดกลับแบบนี้เปิดขึ้นอึ๊บ เปิดกลับปึ้ง แกนโยกไปโยกมาแบบนี้ลดลงแน่นอนนะครับเดี๋ยวใครมีปัญหาอะไรลองคอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวจะได้แซมให้นะวันนี้ใช้เวลาไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ พอตอนที่เราขึ้น เปิดขึ้น เปิดกลับ ไม่หมุนมาอย่างนี้นะครับ โอเคเอาใหม่นะเดี๋ยวลองดูซ้อมจากเบาๆได้เลยครับ ไปเปิดขึ้นอึ๊บเปิดกลับ เบาๆ Swing แบบนี้คือพอมันแม่นลูกใช่ไหมเราก็ไม่ต้องออกแรงเยอะพอเราไม่ต้องออกแรงเยอะทีนี้มันก็สม่ำเสมอ ทีนี้ขาขึ้นเมื่อกี้เราคุยกันแล้วว่าเราเปิดขึ้น จะได้ไม่โยกเดี๋ยวขากลับตอนที่หลายคนสงสัยในระบบถ่ายน้ำหนักก็จะมีความสัมพันธ์กับตอนขึ้นนะหวายเลยต้องเล่าเกริ่นให้ก่อนเพราะไม่งั้นว่ากลายเป็นว่าตอนขึ้นมันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ได้พร้อมจะถ่ายน้ำหนักได้ดีแบบนี้ครับ มันก็กลายเป็นว่าลำดับที่2ที่เราคุยกันเรื่องถ่ายน้ำหนักแบบนี้มันก็ยากที่มันจะเกิดขึ้นได้ดีอยู่แล้วนะครับ หลังจากที่เราเซต ร่างกายของเราดีแล้วสิ่งที่เราจะทำกันตอนที่เราจะเคลื่อนที่ถ่ายน้ำหนักลง แน่นอนว่าการถ่ายน้ำหนักมันคือการย้ายน้ำหนักจาก ขวาไปซ้ายแบบนี้ทีนี้มันจะมีคำถามหรือข้อผิดพลาดที่เกิดก็คือทำตอนไหนเกิดยังไง แบบนี้เรียกโยกไหมนะครับเดี๋ยวไว้ให้ดูแบบนี้แล้วกัน พอขึ้นเสร็จปึ้งแกนลำตัวดีแล้วนะ ถ้าเราโยกศีรษะเข้าอย่างเงี้ย ทุกคนจะเห็นว่าแกนลำตัวมันก็ล้ม พุ่งไปด้านหน้าแบบนี้อันเนี้ยเราอาจจะใช้คำว่าแกนเนี่ยมันโยกเข้าแบบนี้ในระบบถ่ายน้ำหนักที่คนเคลื่อนที่น้ำหนักแล้วตีไม่ได้แล้วแบบนี้เปอร์เซ็นต์มีแบบเป็นแบบนี้ แบบนี้อาจจะเรียกว่าโยกนะครับสอง บางคนบอกถ่ายวิดีโอออกมาแล้วเห็นแล้วเว้ยว่าหัวฉันโยกงั้นฉันแบบ ไม่เอารักษาหัวนิ่งๆงั้นใช้วิธีขึ้นเสร็จปุ๊บ แล้วดันสะโพกไปอย่างนี้เฉยๆ เฮ้ยเนี่ยถ่ายแล้วถ่ายน้ำหนักแล้วแบบนี้ ก็ตีลำบากอีกกลายเป็นว่าแกนลำตัวเอียงพอหมุนขึ้น ขุดพื้นข้างหลัง เห็นไหมครับมันจะค่อนข้างละเอียด อ่อนเวลาตอนที่เราจะเคลื่อนไปดังนั้นสาระสำคัญอย่างแรกของการเคลื่อนที่นะขาขึ้นเมื่อเราขึ้นเสร็จแกนกระดูกสันหลังตั้งขาลงเมื่อเรากำลังเคลื่อนกลับถ้าแกนกระดูกสันหลังยังอยู่ในลักษณะตั้งตรงไม่เอียงพุ่งหาไปข้างหน้าหรือไม่เอียงย้อนลงข้างหลังแบบนี้ เราก็จะมีโอกาสแม่นลูกขึ้นออกแรงได้ดีขึ้นนะครับแต่ถ้าขึ้นเสร็จแล้วหัวพุ่งไป หัวพุ่งไปตียืนจบวง หรือขึ้นเสร็จ เอียงโหเนี่ยดันสะโพกใหญ่เลยถ่ายน้ำหนักใหญ่เลยดันตีปากขุดดินหลังลูกไม่กระทบหรือสาเหตุของการตีฮุกทั้งหลายตีพุชสไลด์ทั้งหลายนะครับก็เกิดได้หมดเลยดังนั้นสาระสำคัญของการระบบถ่ายน้ำหนักที่เรากำลังเรียกกันหรือเรากำลังคุยกันเนี่ยอย่างแรกไว้อยากขอให้อิง กระดูกหน้าอกที่ยังตั้งตรงอยู่แบบนี้ครับขึ้นเสร็จ ปึ้ง ขึ้นเสร็จปึ้ง แล้วก็หมุนได้เลยขึ้นตึ้งเสร็จทีนี้ก็หมุนได้เลยนะครับ ลักษณะที่ไม่เอาคือขึ้นเสร็จแล้วหัวโน้มมาลักษณะไม่เอาคือขึ้นเสร็จแล้วแทงสะโพกแบบนี้อย่างเดียวคราวนี้มันก็หมุนลำบากแล้วนะครับโอเคเราดูกัน ร้อนมากเลยนะ ร้อนมากๆเลยเป็นกำลังใจให้ทุกคน นะครับใครมีปัญหาพวกนี้อยู่ก็ลองดูแล้วเอาไปฝึกซ้อมกันนะฮะ ขึ้นเสร็จตั้งกระดูกหน้าอกไว้ นะครับแล้วก็หมุนผ่านได้เลย นี่ทดลองอย่างที่บอกครับเริ่มจากช้าๆเสมอเวลาฝึกอะไรนะครับจะรู้สึกแปลกใหม่เสมอเพราะมันไม่ใช่สิ่งเก่านะครับจะรู้สึกไม่ถนัดจะรู้สึกใหม่เสมอก็ค่อยๆทำ ขึ้นอึ๊บไป นะฮะ ปัญหาที่เกิดขึ้น2อันที่หวายยกตัวอย่างเมื่อกี้ตอนที่เราเกิดระบบถ่ายน้ำหนักถ้าพี่ๆทุกคนดูภาพตามหวายก็จะเห็นแน่นอนว่ามันสื่อสารออกตามผลงานอยู่แล้วถ้าขึ้นเสร็จแล้วหัวพุ่งมา ดังนั้นไม้กอล์ฟ อัด ทุบ ผลงานเป็นยังไงบ้างค่อมทุบ ตีไม่ลอย ไม่ได้ระยะ เกิดขึ้นได้ 2ลักษณะของการเคลื่อน ดันแต่สะโพกแทงสะโพกไปอย่างนี้เฉยๆ ขึ้น ดัน เตรียมแล้วนะครับเตรียมงัด ล้วงจากข้างหลังดังนั้นนะครับกลุ่มนี้มีปัญหาเรื่องจุดต่ำสุดแน่นอนไม้กอล์ฟจะกระแทกพื้นด้านหลังก่อนหรือจะชักแขนขึ้นท็อปหรือตีออกขวาอย่างเดียวตีไม่มีแรงได้หมดเลย ดูนะครับ1 2พอขึ้นเสร็จปุ๊บดันแต่สะโพกอย่างเดียวเดี๋ยวไม้ drop แล้วไม้ drop นะไม้ drop มันดูดีใช่ไหมดูดีแต่พอตีไม่ไป ไม้กอล์ฟลงจากข้างหลังเยอะเส้นทางมันไม่ได้แล้วนะครับหากใครกำลังฝึกเรื่องนี้นะทุกคนนะ สิ่งแรกที่จะให้อิงมากๆแบบที่บอกเมื่อสักครู่คือ รักษาการตั้งของกระดูกหน้าอกไว้ ขึ้นปุ๊บ มา ขึ้นปุ๊บ มา ขึ้น ปุ๊บมา ไม่ต้องพุ่ง ไม่ต้องแทงแต่สะโพกแบบนี้เนาะอ่ะโอเคมีใครคอมเมนต์ไหมวะเล่าแบบยาวๆกันไปเลย โหโคตรร้อนเลยว่ะ กูทำเพื่ออะไรวะเนี่ย แต่ตอนนี้ไม่ตอนไหนไม่แม่งตอนนี้เลยครับแน่นอนฮะโคตรร้อนครับขอดิวฝึกอย่างนะครับเดินเป็นคนติดใช้ข้อมือเนาะจนทำให้ไม่ แม่นทิศทางโอเคหรือบางทีเกิดอาการฮุกโอเค อากาศดีแบบนี้สักกระป๋องไหมล่ะโค้กได้เลยสไปซ์มาแฟนต้าได้ตอนนี้ อย่างอื่นไว้ที่หลัง นะครับอ้าวมาดูนะครับ ไปต่อไปต่อ โอเค คราวนี้ระว่างขึ้นเสร็จ เคลื่อนแล้วก็ปลายเป็นไงสักทีหนึ่งนะ โอเค ขึ้นเสร็จแล้วไปอึ๊บ โอเค ทีนี้ถ้ารวมเป็นแบบฝึกในระบบที่ทำถ่ายน้ำหนักที่เราเข้าใจง่ายๆ ที่มันจะดูเอาไปใช้เองได้ง่ายนะครับก็จะหลายๆคนก็จะแนะนำในลักษณะของการ ยืนเท้าชิดก่อนตั้งแต่ตอนเริ่มแบบนี้เนาะไหวยืนตรงเนาะยืนเท้าชิดตั้งแต่ตอนเริ่มก่อนนี้แล้วตอนขึ้นไหวก้าวขวาปุ๊บ ตอนลงไหวก้าวซ้ายแล้วก็เหวี่ยง นะครับดูนะครับ ขึ้นก้าวขวาก้าวซ้ายแล้วก็เหวี่ยง โอเคลักษณะการฝึกระบบถ่ายน้ำหนักที่เราเหยียบน้ำหนักไปมาของเท้าขวาเท้าซ้ายเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อระบบถ่ายน้ำหนักก็คือแกนลำตัวกระดูกหน้าอกมันก็ตั้งตรงแบบนี้แหละนะครับแต่สิ่งที่เราจะไม่ทำก็คือถ้าคนที่ขึ้นแล้วโยกเมื่อก้าวขวาเสร็จปุ๊บเขาจะก้าวซ้ายต่อไม่ได้ละ กลับไปไม่ได้แล้วหรือคนที่ขึ้นได้ดีและตอนขากลับ ไม่มีระบบถ่ายน้ำหนักเขาจะก้าวซ้ายแล้วก็แงะอยู่งี้เข้าหาลูกกอล์ฟไม่ได้ดังนั้นเริ่มจากยืนเท้าชิดก้าวขวาออกหน่อยก้าวซ้ายออกหน่อยแล้วเหวี่ยง นะครับทำแบบนี้บ่อยๆคืออยากให้ลองทำดูนะครับทำบ่อยๆแล้วเดี๋ยวจะคล่องนะครับตอนแรกๆมันอาจจะสมกึกสมกักหน่อยกันเรื่องปกตินะอันนี้มันผ่านการทำมาเป็นพันๆทีแล้วนะครับ ขึ้นก้าวขวาหน่อยก้าวซ้ายหน่อยแล้วก็สวิง นะครับแบบนี้แน่นอนพอแสดงออกแบบนี้เราจะเห็นว่ากึ่งกลางเราเนี่ยมันอยู่แถวๆเนี้ย ดังนั้นเวลามันผิดพลาดมันผิดพลาดไม่เยอะหรอกครับมันจะวนๆอยู่แถวนี้แหละ โอเคเข้าตอนลูกกอล์ฟก็อาจจะยากหน่อย แต่ก็ลองถอดจิตไปเลยครับฝึกควบคุมร่างกายตัวเองให้ได้ นะครับ ไป ขึ้นอึ๊บเตรียมตัวขึ้นก้าวขวาปึ้งก้าวซ้าย เหวี่ยง นะก็ค่อยๆทำไป เนี่ยครับฝึกควบคุมร่างกายตัวเองก่อนเป็นหลักกว่าจะเพิ่มพูดแบบนี้บ่อยๆ3 ปีกว่าๆนะครับพูดแบบนี้บ่อยมากๆแล้วเราจะเริ่มควบคุมไม้กอล์ฟได้แล้วเราจะเริ่มควบคุมลูกกอล์ฟได้ในที่สุดนะครับเดี๋ยวดูนะครับเท้าชิดก่อนนะ เท้าชิดไปคือไปคือ ฝึกควบคุมไปก่อนพอเราเริ่มเข้าใจระบบถ่ายน้ำหนักหรือ footwork แบบนี้เสร็จปุ๊บ ทำบ่อยๆนะอันนี้หวายก็คั่นเวลาทำให้ดูแบบเร็วๆนะอาจจะใช้แค่2ลูกพอเสร็จปุ๊บพอเริ่มชินเราลองมาซ้อมกับลูกดู นะครับ แล้วก็ให้เกิดไอเดียแบบเมื่อกี้แหละนะฮะ ให้เกิดไอเดียแบบเมื่อกี้เลย ไปขวาขึ้นอึ๊บ ซ้ายกลับ แบบนี้เวลาตีกับหญ้าคือมันรอดอ่ะมันรอดแน่ๆมันรอดแน่ๆนะครับอ้าวถึงตรงนี้มีใครมีคำถามกับระบบถ่ายน้ำหนักไหมครับแน่นอนเมื่อเวลาน้ำหนักมันเกิดการเคลื่อนไปเคลื่อนมาเคลื่อนไปเคลื่อนมาถ้าแกนมันไม่ล้มมันจะทำให้ทั้งหมดที่เราทำเป็นเรื่องที่เพิ่มประสิทธิภาพเราแต่เมื่อไหร่ที่เราขยับแล้วแกนลำตัวมันเอียงขวาโลซ้ายเราจะเห็นว่าเจ้าไม้เนี่ยมันแกว่งมั่วแล้วเนี่ยมันแกว่ง ไม่ตรงทิศไม่ตรงทางคราวนี้มันก็ไม่แม่นลูกพอไม่แม่นลูกเสร็จหวายเข้าใจทุกคนเลยเฮ้ยไม่แม่นลูกเฮ้ยฉันไม่ทำดีกว่าพอฉันไม่ทำฉันก็เลือกจะอยู่นิ่งๆคราวนี้ มันก็จะพอโดนแต่คราวนี้มันก็จะ ไปต่อลำบากนะครับ สรุปเป็นดิวฝึกก็คือดูด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้เท้าชิดก้าวขวานิดนึงขึ้นก้าวซ้ายแล้วลง นะครับ เท้าชิดก้าวขวานิดนึงขึ้นก้าวซ้ายแล้วลง นะครับ โอเค ไป ปึ๊บ ทีเนี้ยรอดูคอมเมนต์มีใครแทรกมาจากนอกจากพี่ที่ถามเรื่อง หน้าไม้ไหมนะครับ ขออนุญาตเอาไปดูคอมเมนต์แป๊บนึงนะ ชลบุรีฝนตกครับโอ้สุดยอดเลยเห็นฝั่งบางนานี้มืดมาตั้งแต่เช้านะครับแต่ตอนนี้ที่วิภาวดีเกษตรนี่ ยังร้อนจัดอยู่ฮะ กำลังใจให้ครับขึ้นสวัสดีครับหัวยกทุกทีมีดิวฝึกแก้ไหมครับโอเคศีรษะยกใช่ไหมเวลาขึ้นนะแกนลำตัวยกโอเค คราวนี้นักสำนักกอล์ฟที่ถามว่าข้อมือเยอะเมื่อกี้ทำให้เวลา Impact และหน้าไม้มันไม่แน่นอนอันนี้ก็จะค่อนข้าง advance ขึ้นมานะครับในกลุ่มมือใหม่ก็สามารถฟังได้นะครับแต่ ทำตามคงต้องใช้เวลาหน่อยนะครับทีนี้ไว้ชอบอยู่คลิปหนึ่งมากๆเขาให้ไอเดียแบบนี้ครับ ให้เราดูง่ายๆว่าถ้าเมื่อไหร่ ก้านหมุน หน้าไม้หมุนถูกไหม ก้านหมุน หน้าไม้หมุน ดังนั้นพอเราเป็นร่างกายเราเปล่าๆเนี่ยเมื่อไหร่ตรงนี้พลิก ตรงนี้พลิก หน้าไม้หมุนขวาหมุนซ้ายตลอดช่วงเวลามาโดนลูกจะหมุนตรงไม่ตรงแค่ไหนก็แล้วแต่ลูกแล้วแต่ความชำนาญแล้วแต่การฝึกฝนแต่ถ้าให้มันมีโอกาสที่จะสม่ำเสมอมากที่สุดดังนั้นเราก็จะพยายามให้ร่างกายของเราท่อนแขนของเราก้านไม้กอล์ฟของเราเนี่ยไม่เกิดการหมุนพลิกไปพลิกมามากที่สุด นะครับดังนั้นหมายว่าตลอดการเคลื่อนที่ของหวายมันคือการแกว่งตัวแกว่งตัว แกว่ง แกว่งแกว่ง แกว่งนะครับเรื่องของมุมข้อมือก็จะขยับด้านนี้ก็ขยับไปแต่ก้าน แนวของก้าน จะไม่พลิกขวาพลิกซ้ายแบบนี้เยอะถ้าจริงๆย้อนไปเล่าให้มือใหม่ๆฟังอ่ะจะเห็นเลยว่าตอนขึ้นอ่ะเราถึงเน้นกันมากว่าถ้าตอนเราขึ้นแล้วเราหมุนก้านไปทางขวาแบบเนี้ยขึ้นแล้วหมุนก้านไม่ได้ควบคุมหน้าเหล็กแบบนี้ไม่ได้ระวังแบบเนี้ยจะเห็นว่าตอนกลับมามันก็ทำให้ตรงยากแน่นอนอยู่แล้วนะครับดังนั้นตอนขึ้นเราเลยจะต้องค่อยๆมีไอเดียในการเนี่ยแกว่ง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  ไม่เป็นการหมุน หมุน หมุน หมุนแบบนี้ จะทำให้ลูกกอล์ฟมีโอกาสที่จะทำได้บ่อยกว่านะครับ ดังนั้นใครที่บางวันตีตรงมากบางวันตีไม่ตรงเลย ถามว่ามีโอกาสไหมเป็นไปได้เลยที่จะเป็นแบบนี้นะครับ เริ่มเคาะแบบนี้เปอร์เซ็นต์ที่ลูกกอล์ฟมันจะ ออกไปตรงแบบนี้มันจะสูงขึ้นแน่นอนครับ มันจะสูงขึ้นแน่นอน ทีนี้ตอนที่ไหวแกว่งเนี่ยไหวให้ไอเดียนะแกว่ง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 ไม่พลิกมือไปมาไม่พลิกมือไปมาโอเค โอเคพยายามแกว่ง ไปด้วยความรู้สึกเมื่อกี้ไหวไม่ได้จับกิฟแรงแกว่งไปอึ๊บ ไป นะครับทีนี้ ต้องระวังฮะเรื่องแบบนี้มันคุยกันจบลำบากบางท่านบอกว่าถ้าพี่ไม่หมุนแขนไม่พลิกมือลูกออกขวาแหลกเลยนะว่าใช่ครับ เพราะว่าแสดงว่าตอนขึ้นถ้าเราเป็นนักกอล์ฟที่ตอนขึ้นเราเปิดหน้าไม้ขึ้นแน่นอนว่าตอนกลับเราต้องหมุนหน้าไม้กลับถึงมีโอกาสตรง ถูกต้องไหมครับดังนั้นหมายถึงจะ เน้นอีกครั้งว่า หากใครที่พยายามขึ้นหน้าไม้ให้ตรง แกว่งไป ตอนลง เราก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่ต้องไปคอยตวัดคอยพลิกคอยหมุนแขนแบบนี้มากใช่ไหมนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการขึ้นดีอาจจะไม่ได้ตีตรงเสมอแต่มีโอกาสสูงกว่าเพราะถ้าเราขึ้นแล้วหน้าไม้มันพลิกไปตอนลงก็มีโอกาสตีตรงครับแต่ก็ลดลงที่เราจะหมุนไม้กลับมาแล้วทำให้หน้าไม้มันตรงไปหาตามที่เราต้องการได้เนาะถูกต้องไหมครับโอเค ไปหนึ่งสองเนี่ยไว้ก็พยายามจะแกว่ง แกว่งแกว่ง แกว่งแต่ถ้าแขนหมุนมันจะเป็นอย่างนี้ถ้าคนที่ขึ้นแล้วแขนหมุนจะเป็นอย่างนี้เลย นะครับแขนหมุนจะเป็นอย่างนี้ตอนลงก็ต้องคอยพลิกกลับ นะครับดังนั้นไอเดียก็คือเราการจะแกว่ง แกว่ง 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 ทดลองดู นะครับ แกว่งอึ๊บ ก็ค่อยๆไล่ไปค่อยๆไล่ไปนะครับเมื่อกี้เห็นพี่ระพีพงศ์บอกว่าตอนขึ้นศีรษะยกขึ้นใช่ไหมครับตอนขึ้นศีรษะยกขึ้นเดี๋ยวดูนะ มากกว่าสาระของการที่ศีรษะยกขึ้นแบบนี้นะครับที่ทำให้ไม่แม่นลูกมากๆคือ เมื่อเรา set up ปุ๊บเรา หมุนตัวขึ้นเนี่ยแนวไหล่ซ้ายมันจะต่ำกว่าไหล่ขวานะเพราะเราก้มอยู่ใช่ไหม แต่สาระที่ทำให้เราไม่แม่นจริงๆมากกว่าการที่ศีรษะยกขึ้นคือการที่ขึ้นแล้ว แนวของหัวไหล่ ไม่ได้อยู่แบบตอนที่เราก้มตอนแรกนะครับอันนี้คือประเด็นหลักเพราะเล่าเผื่อพี่ๆคนอื่นที่ หน้าก็ดูก้มหัวก็ดูไม่โยกแต่ขึ้นมาแล้ว แนวไหล่ยกคางไหล่ซ้ายรบกวนคางถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย ตรงเนี้ยจะเลอะเครื่องกันแดดเครื่องสำอางตรงนี้เยอะเห็นชัดเจนว่าแนวไหล่มันยกขึ้นมาหาบริเวณคางแบบนี้ทั้งที่หน้าพยายามก้มอยู่ นะครับซึ่งตามหลักแล้วหน้ามองแต่แกนตัวยกก็ อาจจะไม่ได้สำเร็จผลสำลิดผลขนาดนั้นสาระสำคัญที่มากกว่าหวายว่าอาจจะอยู่ที่การหมุนที่ยังถูก แกนถูกเส้นทางเมื่อไหร่เราก้มตอนขึ้นไหล่ซ้ายจะอยู่ต่ำกว่าไหล่ขวา และเมื่อเหวี่ยงไปไหล่ขวาจะอยู่ต่ำกว่าไหล่ซ้ายเพราะเราก้มอยู่ถ้าเรายืนตรงๆเมื่อเราหมุนไหล่ซ้ายกับไหล่ขวาจะขนานหมุนไปทางไหนก็จะขนานเพราะเรายืนตรงอยู่อันนี้น่าจะเป็นแมสเซจที่เอาไปลองซ้อมกันได้นะครับเอาไปลองซ้อมกันได้ ถ้าไหล่ซ้ายอยู่ล่างของไหล่ต่ำกว่าไหล่ขวาเสมอแสดงว่า ระนาบมีโอกาสที่จะพอรับได้แนวหัวไหล่มีโอกาสที่จะพอรับได้นะครับ เพราะอะไรรู้ไหมไหวเล่าเกริ่นให้แบบนี้เพราะปัจจุบันเนี่ยเจอกลุ่มนักกอล์ฟไม่น้อยนะครับที่กลัวตัวยกกลัวตัวยกเป็นเรื่องที่ดีเห็นด้วยมากๆที่เราต้องระวังแต่หลายคนพยายามก้มสู้สวนไปจนศีรษะมุดไปข้างหน้าล้มไปข้างหน้า balance พุ่งไปข้างหน้าโดยไม่รู้ตัวเพราะกลัวตัวยกขึ้นอันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องการความพอดีมากกว่า ทางใดทางหนึ่งนะครับดังนั้นสาระสำคัญไว้ว่าเมื่อเราแกว่งไม้ขึ้นเนี่ยน้ำหนักมันอาจจะพอยืดขึ้นข้างบนได้ครับแต่สิ่งที่เราต้องรักษาคือแนวของหัวไหล่นะคือแนวของหัวไหล่ที่ ถ้าอย่างเงี้ยไม่โอเคถ้าแนวไหล่ขึ้นมาแล้วถ้าอย่างเงี้ยไม่โอเคเปอร์เซ็นต์จะเหวี่ยงกลับไปโดนลูกตอนลงก็ต้อง ซุดกลับมาโดนลูกอันเนี้ยไม่โอเคใช่นะครับแกว่งขึ้นปึ้ง โอเค ฮึบ รักษาแนวไหล่ให้ได้ตอนลงจะง่ายกว่าที่พยายามก้มแล้วมุดจน balance พุ่งมุดไปข้างหน้าตอนลงยากเลยนะครับตอนลงออกแรงลำบากโดยเฉพาะไม้ยาวๆมีปัญหาแน่ๆนะครับดังนั้นสาระสำคัญคือตอนขึ้นเราอาจจะไกด์ตัวเองว่าเมื่อเราก้มอยู่เนี่ยไหล่ซ้ายมันจะอยู่ต่ำกว่าไหล่ขวาเนาะนะครับเวลาเราขยับขึ้นอึ๊บ โอเคมีคอมเมนต์ไหมครับ ร้อนจัดจริงๆวันนี้ทุกเรื่องที่พูดก็หลักๆก็เป็นเรื่องของแกนเป็นหลักเสมอเลยเห็นไหมเพราะเมื่อไหร่ที่แกนดี มั่นคงคงที่แบบนี้ไม่หนีไปไหนหรอกนะครับ ขอบคุณครับ สุทธิพงศ์บอกสอนหยกบอกสอนให้ตรงเข้าธงหน่อยครับจริงๆไปอยู่ในสนามจริงๆลูกกอล์ฟไปหยุดที่ธงก็เอานะเพราะผมว่า สไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกันความถนัดของแต่ละคนไม่เหมือนกันถ้าเราจะเป็นอยู่ในสนามแล้วเมื่อลูกกอล์ฟไปหยุดในจุดที่เราต้องการแล้วไม่ว่ามันจะไปด้วยวิธีไหนอะผมว่าจบ นะครับ โอเค กี่นาทีแล้ว ทวนต้นไลฟ์นิดนึงสำหรับคนที่เข้ามา อีกไม่กี่นาทีนะครับทวนต้นไลฟ์ให้นิดนึงสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ต้นไลฟ์บ่อยพูดว่าตอนขึ้นเนี่ย ดูกระดูกกึ่งกลางหน้าอกพยายามอย่าให้เป็นการโยกกระดูกกึ่งกลางหน้าอกไปทั้งขึ้นทั้งกลับนะครับ รักษากึ่งกลางไว้นะครับรักษากึ่งกลางไว้เพราะไหวเชื่อมเล่าเชื่อมมาตอนที่เราถ่ายน้ำหนักกันเมื่อเราขึ้นกึ่งกลางไม่ดีตอนลง ระบบถ่ายน้ำหนักนี้เกิดยากโอเคเมื่อขึ้นได้ดีแล้วเรามาเล่าต่อถึงการระบบถ่าย ว่ากันคือข้อควรระวังคือ ไม่ดันแทงแต่สะโพกไปแบบนี้นะครับและ กระดูกหน้าอกก็เอียงอย่างนี้อันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายแล้วก็ตีไม่ได้นะครับไม่ขึ้นเสร็จแล้ว พุ่งแต่กระดูกหน้าอกไปอย่างนี้ ก็ไม่ได้นะครับดังนั้นต้องระวังไว้เอ้าอะไรก็ไม่ได้วะกูจะตีไม่ได้งั้นรวมเป็นแบบฝึกง่ายๆ เริ่มจากเท้าชิดแกว่งหน้าก้าวขวาหน่อยก้าวซ้ายหน่อยแล้วแกว่ง โอเค แกว่งหน้าก้าวขวาหน่อยก้าว ซ้ายหน่อยแล้วแกว่งโอเคอีกทีนึงเท้าชิดแกว่งหน้าก้าวขวาหน่อยก้าวซ้ายหน่อยแล้วแกว่ง โอเคสามารถซ้อมกับลูกได้ไหมได้ในสนามได้ซ้อมได้เลยไม่ต้องไปสนใจผลงานนี่ฝึกบังคับร่างกายตัวเองอยู่งั้นเราก็ฝึกบังคับร่างกายตัวเองกันได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจลูกเลย นะฮะ ดูนะเดี๋ยวไว้เริ่มจากเท้าชิด นะครับมีลูกกอล์ฟมากวนสมาธิและยังควบคุมตัวเองได้แค่ไหนแกว่งขวาก้าวซ้าย ตี ลูกไปไหนปล่อยคุมร่างกายเฮ้ยเมื่อกี้จังหวะโอเคไม่ค่อยสมกึกสมกักเท่าไหร่เป็นใช้ได้ เท้าชิดขึ้นแกว่งขวาแกว่ง ตีเอาละ แบบนี้พอเท้าอยู่นิ่งๆให้ไอเดีย concept เมื่อสักครู่เลย ให้ไอเดียเมื่อกี้เลยนะครับเคลื่อนแบบไหนโอเคเตรียมตัวขึ้นเหยียบขวาเหยียบแกว่ง ตีหญ้ารอดแน่นอนนะครับ ร้อนมากๆครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามเป็นกำลังใจ นะครับบ๊ายบายครับทุกคนมีอะไรใครมาดูทีหลังก็คอมเมนต์ได้นะไม่ได้ลบหรอกนะครับสวัสดีครับ